สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ สวัสดีวันหยุดยาวๆอีกครั้ง สวัสดีวันหยุดนะจ๊ะ อาจารย์ไม่ชอบวันหยุดยาวๆเลยอ่ะ <laughs> ดูเหงาจังเลยอ่ะ ไปเที่ยวไหนกันจ๊ะอ่ะ ว่างถ้าไม่ไปเที่ยวไหนก็มาดูคลิปอาจารย์แล้วกันนะอ่ะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณเหลืออยู่ธาตุสุดท้ายใช่ไหมธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ เรามาดูมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ 16 นะ 16 ถึง 31 มกราคม 65 สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณจะเป็นอย่างไร อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไร แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอาจารย์ใส่เสื้อสีเดิม อาจารย์มีเสื้อดำแบบนี้ประมาณ10 กว่าตัวค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นอาบน้ำแล้วด้วย <laughs> ไม่ใช่คลิปเก่านะคะ เพิ่งอัดเดียวเนี่ย อัดปั๊บขึ้นปุ๊บเลย ประมาณนั้น มาน้ำจากกรกฎมีนพฤศจิก ในเดือนนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดจ๊ะ เดี๋ยวมีคนมาสงสัยใครรู้อาจารย์อีกอาจารย์อาบน้ำทุกวัน Two of Cups Love Love น้ำ มีใครมาหยิบยื่นความรักให้เหรอหรือไปรักใครเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ โอ้โอ คนเก่าอะสิคนเก่าเป้าคนที่เลิกไปแล้วเป้าเขามาง้อเหรอตอบในเม้นด้วยตอบมาในเม้นด้วยตอบที่ใต้เม้นด้วยถ้าคนเก่ามาง้อหรือคนใหม่เข้ามาจ๊ะเอาคนใหม่หรือเอาคนเก่า อ่ะขอดูคนของคุณก่อนคนของคุณค่ะ ขอดูสถานการณ์ของคนของคุณค่ะ สถานการณ์เขาเป็นเช่นไร นั่นไง Page of Pentacles ค่ะเขาไปขอโอกาสนั่นไงเขารู้ว่าไม่มีคุณแล้วชีวิตเขาไม่มีความสุขนั่นไงหกถ้วยการกลับมาของคนรักเก่าหรือเขากลับไปดีกับครอบครัวเขาเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคนคนนี้ที่คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวเนี่ย คุณน้อยใจอะไรเขาเนี่ย The Lover นั่นไงอ่ะ มาเรามาดูกันนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นสองถ้วย มีความรักมีความ in love กับบางสิ่งบางอย่างคุณรักเขาเขารักคุณแต่ความสัมพันธ์มันมีปัญหามัน ทะเลาะกันอยู่เป็นเนืองๆมีอุปสรรคมีปัญหามีความใจร้อนในความสัมพันธ์แน่ มีการสืบการส่องหรือคุณเองยังอยากไปกับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะคุณยังอยากไปคุณบอกว่าคุณรักเขาเขาเป็นลักษณะเหมือนคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นเหมือน soulmate ของคุณก็ได้ผูกจิตผูกใจนะจ๊ะมีความน้อยใจในตัวเขาน้อยใจเขาว่าเขาไม่รักเขาไม่แคร์เขาไม่สนเราเลยเราไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้ถ้าเห็นเราไม่มีค่าเราไปก็ได้บางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจ เกินไป อยากได้ความชัดเจน อยากให้เขาทำแบบนู้น อยากให้เขาทำแบบนี้ อยากให้เขาทำแบบนั้น ความรักของคุณเป็นความรักที่ค่อนข้างจะคุณเป็น Queen of Swords มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจน้ำ มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนจะตัดสินใจว่ารักครั้งนี้ควรจะมีไว้ไหม ถ้ามีไว้คุยกันให้เคลียร์ หรือคุณอาจจะอยากตัดใครบางคนที่ทำให้ชีวิตคุณเป็น toxic เหมือนชีวิตรักครั้งนี้มันไม่ love มันไม่ happy มันมีแต่ปัญหาตัดดีไหม ตัดออกไปแล้วจะมีความสุขขึ้นไหม เดินออกไปแล้วก็ยังเอาเขาไปด้วย มันก็ไม่ได้มีความสุข แต่คุณน้อยใจอ่ะ คุณไม่ได้รับการเติมเต็ม สิ่งที่คุณอยากได้คือการเติมเต็มจากเขา เติมเต็มในเรื่องของอะไร ความรักความห่วงใย รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม รู้สึกเหมือนคุณอยากได้ ต้องการ want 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 <laughs> want อะไรวะ <laughs> ไหนดูซิทรูครับ บางคนเดินจากกันไปแล้วนะคะ ห่างๆกันออกไป แต่ก็ยังมีความผูกพันยังอยู่ในชีวิตกันละกัน Judgment มีคนเก่ากลับมาหรือยัง ตอบในเม้นด้วย คนเก่าหรือคนใหม่คะที่เข้ามา คนที่เป็น Queen of Wands คนที่เป็นคนเก่งในเรื่องของการงาน มีความมุ่งมั่น มีทักษะ คนคนนี้มีเสน่ห์ มีเซนเดย์ มีความ friendly คุณอาจจะหึงเขามาก หวงเขามาก ก็ได้10ถ้วยคุณมีครอบครัวแล้ว หรือเขามีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัว หรือคุณสองคนเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะจ๊ะ หรือคุณกลับไปดีกับครอบครัวแล้ว สามดาบนั่นไง มีใครสักคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือต่างคนต่างมีครอบครัว มันเป็นความเจ็บค่ะ สามดาบ The Fool ค่ะ บางทีคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครล่ะ ขออีกใบเดเริ่มต้นใหม่ คุณรู้ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัยหรอก มันไม่ปลอดภัยหรือรักของคุณเป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนรักครั้งนี้ไม่ปลอดภัย ไม่มีอนาคตร่วมกัน เป็นความสัมพันธ์ที่แอบปิดบังซ่อนเร้น แล้วก็มีความรู้สึกไม่ซื่อสัตย์ต่อกันด้วย อาจจะความไม่ซื่อสัตย์นั้นคือรักกันชอบกันแหละ แต่พูดไม่จริงในบางสิ่งบางอย่าง คุณอยากจะเดินหน้ากับความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอยากจะตัด ในบางครั้งใจคุณว้าวุ่นมาก คุณอยากจะตัดก็อยากตัด คุณอยากจะเก็บไว้ก็อยากเก็บไว้ เอาใจเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะว่าที่คุณอยากตัด เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการได้ ในสิ่งที่คุณคิดแล้วเขาให้ไม่ได้ นั่นคือคุณอยากตัด แต่ถ้าเขาให้คุณได้ คุณก็ไม่ได้อยากตัดหรอก Knight of Swords ต้องการพูด ต้องการคุย ต้องการเคลียร์ ต้องการส่งข้อความหาว่าเราจะเอายังไงกัน The Death ในบางคนนั้นน่ะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีการจบกันไปแล้วค่ะ มีการห่างหาย มีการจบ มีการทะเลาะกัน แล้วก็ห่างหายมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้วห่างหายกันออกไป แต่ยังมีการวนกลับมาของ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าคุณสองคนยังหลุดออกจากกันไม่ได้ จักรวาลคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ชะตาชีวิตที่เราไม่สามารถกำหนดได้เอง ทั้งๆที่เราอยากกำหนดเอง แต่มันกำหนดไม่ได้ เพราะโชคชะตาหรือเปล่า คนที่คุณรักค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีมีนนะจ๊ะ ราศีมีน ราศี พิจิก พฤจิก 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 ธาตุลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนู คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไง Page of Pentacles เขาอยากมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง การที่เขาไม่มีคุณ เขากลับไปได้คิดว่า การที่ไม่มีคุณทำให้เขาทุกข์กายทุกข์ใจมาก เขาทุกข์ร้อน ร้อนรนทุรนทุราย กับการที่ชีวิตเขาไม่มีคุณ เขาคิดได้ว่าทำไมในใจเขาคิดว่าทำไมเขารักคุณได้มากขนาดนี้นะคะ คนที่คุณรักอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ หรือเขาเองมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้เหมือนกัน มองได้เป็นสองประเด็น แต่การกลับมาคุณอาจารย์ว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกันแหละ แต่คนคนนี้โฟกัสกับครอบครัวเขาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ Lover รักครั้งนี้พรหมลิขิตค่ะ เป็นพรหมลิขิตเป็นเนื้อคู่จริงๆ เป็น soulmate เป็นพรหมลิขิตเป็นเนื้อคู่ แต่มันเป็นคู่กรรมนะสิ มันไม่ได้เป็นคู่รัก The Lover คือต่างคนต่างยัง in love ซึ่งกันและกัน แต่รักครั้งนี้มันมีบุคคลที่สามมันมีครอบครัวเขามามีบทบาทอิทธิพลกับจิตใจของเขาและตัวคุณเอง รักครั้งนี้ไปได้ยากอยู่นะ ขอดู Page of Pentacle เขาหน่อย Page of Pentacle เขาคืออะไร Two of Cups Love Love พรหมลิขิต ไพ่แห่ง soulmate เนื้อคู่ แต่มันไม่ใช่คู่กันที่เป็นคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชู คู่ไม่ใช่ มันเป็นคู่บุพเพสันนิวาสThe Lover คุณมีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อ บางครั้งนะในความรักความสัมพันธ์เนี้ยคือมีความรักกันได้ มีความรักที่เห็นตรงกันแต่ให้อิสระซึ่งกันและกัน ในความรักมันมีคนคนหนึ่งที่ใจร้อนต้องการเอาแต่ใจต้องการความสัมพันธ์ที่ตัวเองอยากได้ แต่ไม่เป็นผู้ให้คนอื่น เช่น คุณอาจจะอยากให้เขาทำอย่างนู้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่เขาทำให้ไม่ได้ หรือว่าคุณอยากให้เขาแบบไม่คุยกับคนนู้นไม่คุย คุณอยากให้เขาเป็นดั่งใจคุณต้องการ แต่เขาก็มีสังคม เขาก็มีชีวิต เขาก็มีความคิด เพราะฉะนั้นมันทำให้ในสิ่งที่ฝ่ายต้องการไม่ได้ เติมเต็มไม่ได้ขนาดนั้น The Lover คืออะไร The Death The Lover คือ The Death การจบ แต่การเริ่มต้นใหม่ในความรัก อดีตที่ผ่านมาคุณจบกันไปแล้ว และกับ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่ายังไม่ขาดจากกัน ยังต้องกลับมา Queen of Wands Queen ถือไม้เท้าเขายังต้องการยังปรารถนากับความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาก็เสียใจ ถ้าไม่มีคุณในชีวิตเขาเขาก็เสียใจที่ไม่มาคุณ The Magician คนคนนี้เป็นคนเก่งพูดจาดี หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งทีเดียว เป็นคนใช้คำพูดหว่านล้อมคนอื่นได้ดี อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ จะเป็นคน เป็นลักษณะของคนที่ การพูด เป็นนักโหราศาสตร์ก็ได้ หรือคำพูดของเขาสร้างรายได้ สร้างไอเดียทำให้คนเชื่อถือ เป็นนักพูดสร้างสรรค์ นักพูดเขาเรียกนักพูด สร้างแรงบันดาลใจให้กับคน มีคนเชื่อถือ มีคนให้ความนับหน้าถือตา The Strength ค่ะ การกลับมา การปรับตัวของใครคนหนึ่ง ความรักนี้ต้องอดทนสองดาบ บางครั้งเขาพยายามจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ อาจารย์มองว่าเขามีครอบครัวแล้วมีลูกหนึ่งคนกับมีลูกสองคน แต่เขายังลืมคุณไม่ได้ เป็นความรัก เป็นความผูกพัน หรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีหน้าที่เกี่ยวข้องกันในสายงาน เป็นเจ้านายลูกน้อง เดินสวนกันไปสวนกันมา ยังทำใจไม่ได้ค่ะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะ ไปต่อสิ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะตอนนี้ เขาคิดยังไง สองดาบ การตัดสินใจไม่ได้ การลังเล หรือเขารู้ในความต้องการของคุณน่ะแหละ เขารู้ในปัญหาที่คุณต้องการ แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรเลย ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาก็เลยอยู่นิ่งๆ แล้วไม่ตัดสินใจทำอะไร ปล่อยให้ทุกอย่างมันคาราคาซัง จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ สิ่งที่ทำได้คือบอกว่าฉันรักคุณ ฉันอยากมีคุณไว้ Two of Cups เขายังเก็บกอดคุณไว้นะคะ เขายังบอกว่ารักของเขาเป็นรักที่อยากได้ความมั่นคง มองกันถึงการคบกัน การคุยกัน การเป็นกัลยาณมิตร หรือเป็นความรักที่มั่นคงไปในระยะยาวๆ แต่เขาไม่อยากเจ็บแบบนี้ ความรักมันมีความเจ็บ มันมีคนมากกว่าสองคนขึ้นไป มันเป็นความทิ่มแทง บางครั้งเขาอยากตัดสินใจตัดจากปัญหาเหล่านี้ เพราะไม่ได้ความยุติธรรม คนที่คุณคุยอาจจะเป็น ทหารตำรวจราชการสสบตกำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่รักษากฎหมายอัยการก็ได้ บางครั้งความรักที่ไม่เท่าเทียม หรือความรักที่ เขาบอกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญ หรือ มันมีกรณีหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาควรจะตัดสินใจให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้ให้มาก เช่นความสัมพันธ์ให้กับตัวเขาเองและคุณ โอเค อ่ะ ไปกันที่ คุณคิดยังไงกับเขา น้ำ คุณคิดยังไงกับเขานะตอนนี้กรกฎมีนพฤศจิกค่ะ Wheel of Fortune มีคนวนกลับมาในชีวิตค่ะ คุณอยากเขากลับมา คุณเฝ้ารอเขาอยู่หวังในใจลึกๆว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสพัฒนาได้ คุณพยายามไปโฟกัสเรื่องอื่น คุณพยายามตัดสินใจให้เด็ดขาด ในความสัมพันธ์นี้ แต่ตัดสินใจยังไงคุณแน่วแน่แล้วล่ะคุณตั้งธงแล้วล่ะว่าคุณยังจะอยากรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณมีความผูกพันและคุณรักเขาเหลือกเกินประมาณนั้น นะจ๊ะ อ่ะ 16 ถึง 31 มกราคมนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด มันมีการเติมเต็มกันไม่ได้เยอะเวลามันเหมือนกับอีกคนหนึ่งทำอะไรเพื่อกันมากอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณทำอะไรเพื่อเขามากเลยหรือเขาเองก็คิดว่าเขาก็ทำอะไรเพื่อคุณมากมันเป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมมันเป็นการขาดมันไม่เป็นการเติมเต็มมันขาดอะไร อย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากให้เขาทำอะไรได้มากกว่านี้อาจจะอยากให้สนใจอาจจะอยากให้รักอาจจะอยากให้ชัดเจนแต่เขาทำไม่ได้ สามถ้วยเพราะมันคาราคาซังอยู่กับบุคคลสามคนเขาอาจจะมีบุคคลที่สามของเขาอาจจะเป็นครอบครัวเขาพ่อแม่พี่น้องเขาญาติเขาญาติเขาญาติคุณมามีอิทธิพลและบทบาทมีเพื่อนพ้องมีสังคมที่มามีบทบาทอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมาก ทั้งก็นั้นก็ตามคุณสองคนก็ตัดใจกันไม่ได้ต่อให้เลิกกันไปต่อให้เดินจากกันไปต่อให้พยายามที่จะเดินออกไปคุณเป็นคนเจ้าอารมณ์นะ เป็นคนชอบสั่งชอบ control ในความรักความสัมพันธ์นี้คุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์ที่คุณ control ไปในทิศทางที่คุณต้องการน้ำคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วค่ะ แล้วคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปดั่งใจคุณต้องการ The World คุณอาจจะคุยกับราศีเมษนะคะ10ถ้วย คุณอยากจะ ถ้าถามถึงตัวคุณถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณโฟกัสกับครอบครัวคุณเป็นหลักแน่ๆแต่ ถ้าคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนคุณก็ยังอยากให้เขาเป็นครอบครัวอยู่แบบนี้การเป็นครอบครัวคือการที่คนเราสองคนมีอะไรกันแล้ว เป็นคนที่มีอะไรกันแล้วเคยเป็นครอบครัวเป็นคนคนเดียวกันแล้ว คุณรอคอยให้เขากลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้ง กลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้ง ในเดือนนี้จะเป็นแบบนี้ เขาจะ take action อะไรไหมกับความสัมพันธ์นี้ค่ะน้ำ10ถ้วย ความสัมพันธ์ที่มั่นคงค่ะกลับมารักกันกลับมาเถอะ กลับมาเถอะ ถึงความสัมพันธ์นี้มันจะมีบุคคลที่ทำให้คุณอาจจะมีเพื่อน หรือมีความอื้ออึงในสถานการณ์ที่คุณสองคนได้รับอยู่ มีเสียงเล่าหรือ เล่าอ้างเกี่ยวกับพวกคุณสองคน มันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้น้อยมากและเป็นความรักที่มีความเจ็บปวดคุณรู้เขาก็รู้รู้ทั้งเหตุและผลในความสัมพันธ์นี้ว่ามันไปได้แค่ไหนเจ็บปวดทุกข์ทรมานเดี๋ยวก็มีคนทักมาเขาจะทักคุณมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวค่ะทักมาหรือยัง อ่ะคุณล่ะจะ take action อะไรไหม เหนื่อยคุณบอกว่าเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับการเหนื่อยกับความรู้สึกเหนื่อยกับความรักครั้งนี้แต่คุณก็วางลงเขาจากหัวใจคุณไม่ได้สักที คุณบอกว่าคุณก็อยากเขากลับมาคุณอยากให้จักรวาลหรือให้เวลามันให้พัดพาเขากลับมาอีกครั้ง The Hangman คุณทุกข์ทรมานและเฝ้ารอเขาอยู่ในทุกๆวันคุณยอมเสียสละตัวเองอยู่ตรงนี้ทั้งที่รู้ ทุกอย่างแต่ก็ต้องยอมปรับตัว The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม Six of Cups การกลับมาของคนรักเก่า รักต่างวัย <coughs> รักสมัยเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเป็นความรักเป็นความผูกพันในวัยเด็กหรือเป็นความผูกพันกันอาจจะเป็นเพื่อนเก่าการกลับมาของคนเก่าๆ อาจจะอยู่บ้านเกิดเดียวกันอาจจะอยู่ภูมิลำเนาเดียวกัน และความสัมพันธ์นี้พร้อมที่จะปรับความเข้าใจจะพูดจะคุยจะเคลียร์ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้น้ำเขาจะฝากบอกอะไรคุณคะสิ่งที่อยู่ในใจที่เขาไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ แต่แฮงแมนเขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้วปรับตัวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคุณก็รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยากบางทีเขาก็พยายามปรับตัวเขามากเพื่อรักษาคุณไว้ เขาอยากทักคุณมาทั้งๆที่ใจก็อยากเดินออกไปมันรักกันถึงกัน Judgment The Wheel of Fortune กลับมาแน่คนรักเก่ารออาบน้ำแต่งตัวรอได้เลยนะคะแต่อาจารย์บอกเลยนะจากที่คุณดูคลิปนี้อาจจะ3เดือน6เดือน8เดือนแต่กลับแน่ โอเคปะไพ่มันบอกแบบนั้นอะ คุณล่ะสิ่งที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากกลับมาหาคุณใจจะขาดอยู่แล้วค่ะ จักรวาลลมยังพัดพา เขากลับมา คุณล่ะสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ คุณรักเขาคุณอยากขอโอกาสเขาอีกสักครั้ง9เหรียญ คุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณก็เจ็บกับความรักครั้งนี้มาเยอะคุณโฟกัสอยู่กับตัวคุณเองแล้วค่ะ แต่คุณในใจที่ลึกๆของคุณอ่ะมันก็ร้าวรานมันก็เจ็บปวดมันก็ทุกข์แล้วก็ทรมานกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงในความสัมพันธ์นี้ จะพัฒนาต่อก็ยากยิ่งจะทิ้งออกไปก็เจ็บเหลือเกินประมาณนั้น The Wheel of Fortune 3ถ้วย ปัญหาที่ไม่แก้ ปัญหาของพวกคุณ10ดาบ <coughs> ปัญหาของพวกคุณจริงๆจากที่อาจารย์มอง เป็นปัญหาของความคิดและเป็นปัญหาของบุคคลที่3คนบุคคลที่3เข้ามาในปัญหาเขาอาจจะอยู่ของเขาอยู่ก่อนแล้วไม่ใช่เข้ามาสิคุณอาจจะไปแทรกกลางระหว่างใคร และมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมีความรู้สึกไม่เท่าเทียมมีความรู้สึกขัดแย้งเพราะบุคคลที่3คุณสองคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัว แล้วมันมีความรู้สึกว่าเรารักกันยังไงทำไมถึงมีครอบครัวแบบให้ความเท่าเทียมไม่เต็มที่ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ หาทางออกให้กับปัญหาซะค่ะ ถ้าใครไปยืนอยู่ในสภาวะของคนที่เป็นรักสามเศร้า คุณก็คิดได้เลยว่ารักครั้งนี้มีแต่เจ็บ ไม่มีสมหวังค่ะ การไปคั่นกลางระหว่างคนที่เขามีครอบครัว หรือตัวคุณเองมีครอบครัว จะมาอยากบอกว่าอุ้ยอยากได้รักดีๆ รักดีๆ คุณเองคุณยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลย ยืนอยู่กับคนที่สามไม่มีหรอกค่ะรักดีๆแบบนั้น ถ้ารักดีๆต้องเรารักเขาเขารักเราและเป็นคนที่ไม่มีเนื้อคู่ เป็นคนที่โสดทั้งคู่นั่นแหละรักดีๆ แต่ถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้ว คุณบอกอยากได้รักดีๆ มันมีไหมหรือเขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วคุณเข้าไปอยู่ในคั่นกลางระหว่างครอบครัวของเขาอะแล้วคุณบอกจะหารักดีๆ มันมีเหรอรักดีๆ เพราะคุณจะไปแย่งของของเขาหรือมันมีบุคคลที่สามรักที่ดีคือมีสองคนนะจ๊ะน้ำ ไพ่เป็น vice versa สลับกันได้ อ่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบ10เหรียญค่ะ ความรักที่ยังคงเป็นความรัก10ดาบ10เหรียญ10ดาบอ่ะ ความรักที่ดีไม่มีหรอกค่ะ บอกแล้วนะ มีทั้ง10ดาบทั้ง5ดาบทั้งความทั้ง1ดาบ เพราะฉะนั้น The Hermit บอกว่า ทบทวนไต่ตองคิดดีๆ ความรักแบบนี้ไม่ต้องหาไม่ต้องมองหาว่ามันจะดีไปได้ เพราะมันมีบุคคลที่3มันดีไปไม่ได้อยู่แล้ว คุณไปเป็นบุคคลที่3ของเขาหรือเขามาเป็นบุคคลที่3ของคุณก็ตาม มันดีไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน ถามว่าอยากได้ความชัดเจนได้ไหมไม่ได้หรอก กลับมาดีกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มีเรื่องมีราวมีหอละแล้วหองระแหงมีการเข้าใจผิด มีการน้อยใจมีการอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น ให้บอกคิดดีๆนะ The Hermit ตัดสินใจไตร่ตรองทบทวน ว่าความรักนี้มันดีจริงๆหรอ มันเป็นแค่ชั่วครั้ง ความสุขเล็กๆน้อยๆ กับความรักที่ยั่งยืน ครอบครัวคุณเป็นความรักที่ยั่งยืน ลูกครอบครัว นั่นคือรักที่ยั่งยืน นั่นคือสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ น้ำ ไพ่แนะนำว่า บางครั้งบางสิ่งคุณก็ต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าคุณเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ถึงคุณจะเจ็บกับความรักความสัมพันธ์นี้ก็ต้องตัดออกไป เพื่อศีลธรรม จริยธรรม อันดีงาม เพราะต่อให้คุณยืนอยู่ตรงนี้ รักตรงนี้ ถ้ามีบุคคลที่สาม มีแต่การทะเลาะ มีแต่สิ่งไม่ดีเข้ามา มีแต่ชีวิตที่จะทำให้คุณตกต่ำไปในแต่ละวัน ทำให้คุณจิตใจเศร้าหมอง ทำให้คุณหน้ามองมน มันเป็นรักที่ รักคนมีเจ้าของอ่ะ มันดีตรงไหนหรอ นะ โอเค แนะนำได้แค่นี้10ดาบรออยู่10ดาบ 10 เหรียญ ถ้าคุณอยากไปในความรักที่คาราคาซังถ้าคนที่อยู่ในความรักสามเศร้าหรือแอบรักผัวเขาหรือผัวเขามาชอบเรา นอนจมกองเลือดตายแดดิ้นอยู่ตรงนี้เลยแต่ถ้าในบางคนกลับไปรักครอบครัว10 เหรียญครอบครัว10 เหรียญความสุขความมั่นคงความปลอดภัยความทุกข์ไม่มีมีแต่ความสุข เลือก ว่าคุณจะอยู่ใน10 เหรียญหรือ10 ดาบ นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFA0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยมีกระดิ่งกิ้งกิ้งน่ารักน่ารักกดไว้เวลาอาจารย์อัพคลิปคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใดๆของอาจารย์นะจ๊ะสวัสดีค่ะ